วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรี ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมให้การต้อนรับและแสดงความยินดีกับ นายณัฐพงษ์ สงวนจิต มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางอภิญญา เอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้นำกล่าวแสดงความยินดี และกล่าวต้อนรับ ณ ศาลารวมใจบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี